สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฐานัฐา วันนี้ฐาขอชวนทุกคนไปทำผมกันค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่ต้องไปทำที่ซาลอนหรือร้านทำผมค่ะ เพียงแค่คุณมีผ้าแค่หนึ่งผืน ก็สามารถเนรมิตให้ทรงผมให้มันหลากหลายและน่ารักค่ะและอยากชวนทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนลุคกันค่ะ แต่วันนี้จะไม่เหมือนเดิมค่ะ ทรงผมจะแตกต่างขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องฐานัฐาจะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆนะคะ มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการหวีผมก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แสกกลาง นำผ้าที่ทุกคนเตรียมไว้นะคะ มาคลุมบนหัว เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้อเล่นค่ะ นำปลายผ้าทั้งสองด้านผูกมัดกันด้านหลังผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคแรก ไปกันต่อที่ลุคที่2เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการจัดปอยผมทั้งสองข้างนะคะ กันไว้ข้างหน้า แล้วมัดผมด้านหลังที่เหลือนะคะ เก็บไว้ ใครที่ไม่ได้ซอยผมปอยผมข้างหน้าก็จะยาวแบบนี้นะคะ นำผ้าที่พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ วางบนหัว แต่ลุคนี้เราจะนำปลายผ้าทั้งสองมาผูกใต้ผมของเราค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะนำหนังยางออกแล้วปล่อยผมสยายได้เลย หลังจากนั้นมาจัดปอยผมข้างหน้ากัน เราสามารถใช้นิ้วนะคะ พันตัวปอยผมข้างหน้าเนี่ยให้มันดูมีความซอฟต์อ่อนหวานขึ้นก็ได้ค่ะ มาถึงลุคที่3กันแล้วค่ะ ลุคนี้จะคล้ายๆกับลุคที่2 แต่การผูกปลายผ้าจะแตกต่างกันค่ะ เราจะนำปลายผ้าผูกไว้บนผมนะคะ ไม่ได้ผูกไว้ใต้ผมเหมือนกับลุคที่แล้ว และยังคงปล่อยด้านหน้าไว้สองข้างเช่นเดิมเลยค่ะ ชะดา ลุคนี้ก็จะให้มูดประมาณว่าเป็นสาวโบฮีเมียนอะไรใดๆต่างๆนานา ไปต่อลุคที่4กันเลย ลุคนี้เราจะมาโชว์ต้นคอสวยๆของเรากันค่ะ โดยการที่เราจะมัดผมขึ้นไปเก็บที่ด้านบน เริ่มต้นด้วยการสางผมกันก่อนเลยค่ะ ก็มีความสังกะตังบ้างเบาๆ ลุคนี้เราไม่ต้องมัดผมเนียบมากนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะให้ผมเนี่ยดูยุ่งๆเซอร์ๆนะคะ โดยที่เรามัดผมขึ้นไปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นม้วนปลายผมที่เหลือเก็บขึ้นไป แล้วใช้กิ๊บติดไว้ค่ะ
แท่นแท่นแล้วผมก็จะอยู่ทรงเป็นประมาณนี้นะคะ ถัดไปเราจะนำผ้าค่ะ มาม้วนเป็นทางยาว แล้วพันรอบจุกผม ยังค่ะยังไม่เสร็จดีนะคะ มามัดเก็บปลายผ้าที่เหลือกันต่อเลยค่ะ จะมัดกี่ครั้งขึ้นอยู่กับความยาวผ้าของแต่ละคนเลยนะคะ มาถึงลุคที่ 5 กันแล้วค่ะทุกคน ลุคนี้จะเป็นลุคหวานๆที่เราผูกปลายผ้าที่ด้านบนนะคะ และนี่คือถาผู้ซึ่งมีปัญหากับการหวีผมตลอดเวลาค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการแบ่งช่อผมด้านหน้าไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะม้วนผ้าเป็นทางยาวนะคะ พาดไว้ที่หลังคอและใต้ผมที่เหลือค่ะ จากนั้นมัดปลายผ้าขึ้นไปที่ด้านบน เลือกข้างที่ทุกคนชอบได้เลยค่ะ แล้วผูกเป็นโบเล็กๆ เพียงเท่านี้ลุคที่ 5 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูลุคที่ 6 ลุคสุดท้ายกันเลยค่ะ ลุคนี้จะพาทุกคนไปแบบเรียบร้อยหวานๆนะคะ เพียงแค่มัดผมไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วนำผ้าทางยาวนะคะ มัดทับตรงยางที่เรามัดผมไปเมื่อกี้ค่ะ จะมัดกี่รอบหรือจะผูกเป็นโบก็ได้เช่นกันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนดูหวานๆไหม
เย้ และนั่นนะคะก็คือไอเดียการทำผมด้วยผ้าผืนเดียวที่ฐานนำมาฝากทุกคนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ดูทำง่ายใช่ไหมล่ะ ทุกๆทรงเนี่ยทำง่ายมากเพียงแค่มีผ้าผืนเดียวก็คือเล่นกับทรงผมได้ทุกทรง แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบทรงไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกฐากันนะคะ ฐาก็หวังว่าไอเดียการทำผมเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปทำผมกันในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube Channel ฐานะฐาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และสามารถติดตามฐาที่ช่องทางอื่นๆได้ที่ Facebook และ Instagram ฐานัฐฐาเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฐาขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย